ทุกคนครับ ผมกำลังอุ่นกับข้าวจะกินข้าวนะ นี่ตัวอะไรเนี่ยฮะ อะไรครับ หนูกินข้าวหรือยัง หนูกินข้าวหรือยังครับ โอ้ย อาบน้ำให้ อาบเสร็จไปคลุกฝุ่น การมันเป็นยังไงฮะหนูอะอาการมันเป็นยังไง การมันใกล้โดนทืบแล้ว ใช่ไหม ดูตาน้องสิดูตานางนางสวยนะ แต่นางเป็นผู้ชาย <laughs> นางเป็นผู้ชายแต่ตานางสวยมากเลย ใช่ไหมกาแฟหืม รูปร่างมันน่าชื่อกาแฟเลย หันมาสิ <laughs> รักไหม น่ารัก น่ารัก ดูมันนั่ง ดูมันนั่งท่าเนี่ย มันนั่งตั้งแต่เด็กเลย เนี่ยดูมันนี่แล้วมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่ แต่มันก็น่ารักแล้วทำไมมือกูเข้าจังเลยวะ กาแฟ กาแฟ แป้งจะเป็นดีซ่านไหมทำไมเป็นข่าวขนาดนี้วะ บอกสิ ก็วันวันแป้งไม่ออกจากบ้านเลย ออกไปก็ไม่มีแดดแล้ว จะเอาที่ไหนมาทำใช่ไหมแฟนเนอะ แฟนไม่เคยเห็นแป้งตอนกลางวันเลยนะ แฟนเห็นแต่แป้งตอนเย็น เอาไปซื้อของกินแล้วกลับบ้าน เฮ้ยใช่ไหมแฟนเนาะ ทำไมไม่คึกเลยล่ะครับ ปกติจะคึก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 วิ่งให้คึกคึกคึก ยุงยุง นางสนใจแมลง เล่นกับแมลงอืม ยุงลูกไปนอนหน้าบ้านไปแม่แม่เขาจุดยากันยุงมาให้เราไปนอนหน้าบ้านไปลูกไป ไม่ต้องมาเฝ้าแป้งหรอกเธอนะกินข้าวก่อนฉันอีก ยุงกัดแล้วเฝ้าแป้งทำไมไปนอนหน้าบ้านนู่นไปลูกไป หน้าบ้านแม่แม่จุดยากันยุงไว้ให้แล้วไป ไงนะขึ้นมาดิ อือหือรูปร่าง มันม่าเลยวะ มันม่าเลยวะ มันม่านะรู้จักม่าไหม <laughs> กระพุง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  ไอ้มาอ้วนเฮ้ย บายบาย บายบายหน่อยเดี๋ยวบาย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 